เอด้าเดี๋ยวเปิดประตูหน่อย เอด้า เปิดประตู โดนแกล้งคืนติวริทุกคน ด้า ห้ามออกมานะห้ามออกมานะไม่เปิดประตูให้หน่อย โอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้เต้าวันนี้เราก็จะมาแกล้งเบด้ากันนะทุกคน อะไรคือคนแนม
อุ้ย
บอกไทยดูบอกไทยใส่
หัวโอ้ยหัวยังหยองอยู่นี้หัว
แกล้งเบด้าหรือแกล้งน้องวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งเบด้ากันนะทุกคนก็จะแบบว่าโทรไปหามันแล้วทำท่าแบบว่าไม่ได้ยินเสียงมันนะตอนนี้มันก็เลิกงานแล้วมันกำลังขับรถมานะเดี๋ยวเราจะโทรหามันนะแล้วเราจะไม่ได้ยินเสียงมันวันนี้จะแกล้งมันนี่แหละตอนนี้ก็อยู่กับน้องป้านมันหนาขาวแท้หนาขาวหนาขาวโพดขาวโพดเนี่ย
เอาออกเอาออกเอาออก
เป็นอย่างฟังตื่นกล่องเตะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการเพื่อปากเลยขอร้องขอร้องอีหลีเดี๋ยวแผนมาสำเร็จ
เดี๋ยวใหญ่อะใหญ่ก็แกงสลายเพราะแกงใหญ่มาก
วองั้น วอมึงไปไกลๆสั่นวอ
เออ เออเออเออ
มันตอบยังมาว่าต้องไปเว้าน้ำมันเด้อแบบว่าเฮาบ่ได้ยินเสียงมันทำท่าบ่ได้ยินเสียงมันแต่ว่าด้าทำไมไม่พูดอะไรอย่างงี้แหม เข้าใจว่า แบบว่าโทรไปแม่นบ่มันก็สิฮัลโหลเฮาก็ว่าเอ้าคือบ่มีคนเว้าอีหยังจังซี่แหมเฮาทำท่าบ่ได้ยินเสียงมันน่ะเข้าใจบ่ เหมือนมันไม่มีตัวตนอย่าปากเด้อ
แต่เรามากก็บอกเรา
คันมันมาไปแอบอย่าให้มันเห็นให้มันไปหาอยู่ห้องให้มันไปหาเลยเฮาทำท่าหายโตแกล้งแกล้งมัน
ฮัลโหลครับ เสียงอะไรซัวซัว เสียงอะไรแบบ หรอ โอ้ย หรอ
เออด้า ด้าเฮ้ยมันวางมันวางเฮ้ยมันโทรมามันโทรมาโหลด้าด้า
หรอ เออ
ด้าฮัลโหล
กวนตีน เป็นส้นตีนอะไรเป็นส้นตีนอะไร
ด้า ด้า เอามันโทรมามันคือบ่บอกฮัลโหลเอา
ไม่ได้ยินหรือกวนตีน
กดตัดสายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามันโทรมาอีก เนี่ยเห็นไหมโทรมาแล้ว ฮัลโหล
เธอกวนตีนเหรอ
จะพูดไม่พูดได้
อะไร ก็พูดอยู่นี่ไง
ด้า ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วอย่าโทรอีกเขาสิสงสัย
มีแต่มันโทรมา
เออก็พอแล้ว
นั่นเห็นวะเห็นวะมันโทรมา โทรเบอร์มัน โหล
กวนตีนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ได้ยินไหม
ไม่ได้หูหนวก
ด้า
อยากกวนตีน
ทำไมไม่พูดด้าด้า ฮัลโหลด้า
อะไร
ด้า
เออ
เอาคือว่าว่าวได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
โอ้ยเราไม่ได้ยิน
มาฟังนี่โทรศัพท์พี่มีปัญหาบ่อุ้ย
ติเออเดี๋ยวให้มันโทรมามาอย่าเฝ้าไปได้ไหมล่ะ เออมาแกล้งมันก่อนแล้วๆเดี๋ยวถามมันมาเดี๋ยวสิไปรีมันเด้อ คอยบ่มันสิโทรหา มานี่มานี่มามันยังบ่หวดไฟแดงหรอกมา มาลองสิโทรโทรหามันเราสิเอิ้นฟ้ามา <laughs> โทรไปแล้วติดสายอีกสายนึงบอกมันบอกน้ำไฟเราบ่เด้
โอ้ย เอ้าโทรศัพท์ใหญ่คือบ่ได้ยินนี่
แกล้งแบบนี้มันไม่เครียดหรอกเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเราไปแอบก่อนเดี๋ยวมันมา มันมาแล้วให้มันไปหาในห้องนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแอบข้างนอกโอเคทุกคนตอนนี้เบด้าก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะทุกคนเนี่ยต่อต่อให้เราหลบอยู่ตรงเนี้ยดูที่หลบ มันไม่มิดเลยนะดิมันก็ไม่สนใจหรอกเวด้ามันตรงที่รี่ที่รี่ที่รี่เข้าห้องอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันขี่รถมานะเดี๋ยวจะอัดให้ดูอีกรอบนะทุกคนโอเคทุกคนมันมาถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเพราะว่าตื่นเต้นว่ามันจะ <laughs> หยอกหยอกแบบแกล้งๆกลัวมันเห็นนี่แหละตื่นเต้นที่กลัวมันเห็นนี่แหละโอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมน่ะรถจอดข้างนอก <laughs> กูว่ามันต้องเห็นแน่เลย ลงมาแล้วทุกคนลงมาแล้ว เพราะมันไปโฟกัสต้นไม้อ่ะ มาแล้ว ดูมันทำหน้า มันมาแล้วมันต้องเห็น ดูไปหามันในห้อง
จะมาเคาะทำไมออกไป
แหมมันไม่เปิดทุกคน <laughs> ไหนบอกไม่เครียดวะ <laughs> เปิด
พอออกไป
เปิด <laughs> เปิด เปิดประตู ด้าเปิดประตูเร็วด้า ด้าเปิดประตูไหม <laughs> เอด้าเดี๋ยวเปิดประตูหน่อย เอด้า
อย่ามาเคาะได้ไหม
เปิดประตู โดนแกล้งคืนติวริทุกคน
ไป
เปิดประตู ได้ แหมมันเอาคืนทุกคน เร็ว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 เปิดประตู เบด้าเปิดประตูห้วยปะ เอาเปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตู ด้า ห้ามออกมานะห้ามออกมานะไม่เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย
เหี้ยอะไร ออกไป ไปเลย
อะไรวะ ฮะ โอ้ยหนอโอ้ยแป๊บนึง
หาอะไรหาหาอะไร
กล้องกูจะพัง
หาหาอะไร
เออ
หาอะไร
เป็นไงไม่ได้ยิน เออ อ๋อคือมา ทำให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา โอเคทุกคนหลังจากที่ตีกันเสร็จแล้วก็ มาปิดคลิปมาเธอไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> หืม
ก็รู้เรื่องเขาก็ทาแป้งแล้วดิ
อ๋อที่ตีเพราะว่าอะไรแบบว่าไม่ได้เตรียมพร้อมหน้าไม่พร้อมอย่างนี้เหรอแป้งไม่ได้ทาปากไม่ได้ทาอย่างนี้เหรอ <laughs> ถ่ายคลิปทำไมต้องเป๊ะวะไม่ ไม่เข้าใจอะฮะ
เอ้ย
ถ่ายคลิปทำไมต้องเป๊ะ ไปบอกทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะวันนี้ก็ไปแล้วถ้าอยากให้แกล้งอะไรมันอีกก็ทักมาบอกได้นะ
เออเออ ไม่ไม่
คิดไว้ในหัวแล้วว่าจะแกล้งอะไรมีหลายอย่างเลยแหละ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม อืม